ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการเปิดเมาส์นะครับก่อนอื่นก่อนแรกเหี้ยอะไรก่อนอื่นเพื่อนๆให้เข้ามาในเว็บนี้นะครับได้เพื่อนกดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับขึ้นมาปุ๊บจะได้เป็นไฟล์นี้นะครับ อ่ะได้ดูว่ามันจะได้เป็นไฟล์นี้มันจะได้ไฟล์นี้ขึ้นมานะครับให้เพื่อนๆกดสร้างขึ้นมานะครับแล้วจะได้เป็นนี้มาปุ๊บให้เพื่อนกดติ๊กนะครับและคลิกขวานะครับ แล้วก็มาอันที่2นะครับให้เพื่อนๆเลือกเมาส์นะครับ เพื่อนๆชอบเมาส์แบบไหนถ้าใช้แบบนี้ก็เลือกแบบนี้นะครับเห็นปะ ลองดูนะครับเอาอันที่ผมใช้ประจำก็จะเป็นตัวนี้นะครับ JO อ่ะก็ดูว่าแบบอันไหนเป็นเมาส์แบบก็ดูว่าอันไหนสมประกอบนี่ถ้าเพื่อนๆใช้แบบ ดำเหมือนที่ผมใช้นะ ลองดูอ่ะมาหาสีดำก่อน อ่ะอันนี้เป็นดำนะก็กดปุ๊บ แล้วกดออกไป อ่ะได้มาแล้วนะครับตอนนี้เป็นสีดำแล้วนะปุ๊บให้เพื่อนกดพับจออันนี้ก็มาอยู่ในเกมนะครับ กดตรงนี้นะครับ อ่ะ ให้หาคำว่า จับภาพหน้าต่างนะครับ อ่ะกดไป แล้วเราก็เลือกหน้าต่างที่มันเป็นชื่อเมาส์เรานะครับกดตกลงไปเห็นป่ะเมาส์เราขึ้นมาละ คราวนี้พอเมาส์เราขึ้นมานะครับเพื่อนๆก็เอาวางไว้สักจุดหนึ่งที่เพื่อนๆอยากวาง อ่ะนะครับให้เพื่อนๆเลือกตรงมาว่า macro key นะครับเนี่ยอยู่ประมาณอันสุดท้ายเลยนะครับเลือกมาปุ๊บคราวนี้มันก็จะไม่มีสีเขียวแล้วนะครับแค่นี้นะครับแล้วเพื่อนก็กด อันนี้ผมปิดจอแล้วนะอ่ะนี่ก็เป็นคลิป Fivem ปกติแล้วนี่นะครับ แค่นี้นะครับมันก็ได้แล้วเพื่อนก็หามุมวาง